ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาแหละอะ พอมีเวลาเพราะตอนนี้เป็นเพิ่งห้าโมงกับอีกยี่สิบนาทีนะคะอยากจะกอดเธอนานๆไฟบอยแพ้มาก โอ้ is you นะคะห้าโมงเย็นตอนนี้บรรยากาศอื่นๆแต่ว่าไม่เหมือนเมื่อวานค่ะเมื่อวานเรียกได้ว่าคุณผู้ฟังส่องข้างหลังอ้อมมาเนี่ยบางคนถามว่า นึกว่าทุ่ม อย่าว่าแต่คุณผู้ฟังนึกว่าทุ่มเลยทางเรานึกว่าเที่ยงคืนเพราะว่าเราเป็นกระจกสองชั้นแล้วเป็นกระจกสีที่ทึบมากพอมองแล้วมันตัดแสงไปมาจน เหมือนอยู่คนละโลกกับบางคนเอาจริงแต่วันนี้เห็นว่าฟ้ามึนๆอึดๆอยู่นะคะก็เอาเป็นว่า ใครที่เพิ่งมีโอกาสเปิดเข้ามาก็เพิ่งมาเจอกันก็ยินดีนะคะบางคนบอกว่ามาช้าแต่มา มาตอนไหนก็ขอให้มาแต่ค่ะคุณผู้ฟังเราอยู่กับคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าช่วงดึกคุณได้ยินเสียงอ้อมอันนั้นไม่ใช่แล้วคุณคิดว่าอาจจะฟังที่อื่นหมายถึงว่าไปเจอสิ่งอื่นเพราะอ้อมเนี่ยจะอยู่สามโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนน้องแนนมีสัมภาษณ์ยาวมาเราก็จะมาสามโมงกว่าๆมาทักกันแบบนี้นะคะชั่วโมงนี้เราคุยกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะเราถามว่า คุณผู้ฟังเวลาเราพูดถึงขนมไทยคุณผู้ฟังเลือกนึกถึงอะไรเพราะให้อันดับเดียวเนี่ยไม่มีทางได้สามอันดับแล้วกันเอาจริงป่ะบางอันเห็นชื่อแล้วเออเป็นไงวะ ทองหยิบเนี่ยเข้าใจกลีบดำดวนนึกได้อาลัวไปถูก เจออินทนินเข้าไปนี่แบบฮะ ยังไงนะ นึกไม่ออกต้องใช้เวลาขนมชั้น น้ำดอกไม้ขนมชั้นน่ะได้น้ำดอกไม้ได้แต่ก็ต้องบอกจริงน้ำดอกไม้เพิ่งสั่งมาเมื่อวาน มันควรจะหอมหวานหวานนะน้ำดอกไม้อะ มีคุณผู้ฟังทักมาเขาลืมใส่กลิ่นดอกไม้ให้พี่หรือเปล่าคะอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆคุณผู้ฟัง บางคนบอกว่าคลองแคลงกะทิสด บ้างก็มีข้าวหนมขนมเหนียว มีจ่ามังกุฎอะไรแบบนี้อู้ ก็หลายนะพอพูดถึงขนมไทยก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกันบางคนไปทางทรงตะโก้กล้วยไข่เชื่อมขนมต้มอ่ะบางคนไม่รู้จักขนมต้มนะ มีบางคนอาจจะไม่รู้จักขนมต้มขนมเหนียวเนี่ยนับถูกไหม แล้วก็ยังมีขนมครกนี่ก็นับได้ถูกปะขนมครกเป็นขนมไทยปะ น่าจะไทยไหม นะคะบางคนก็แบบหนักไปทางหวานไปทางทองหยอดกันเลยทีเดียวนะคะเปียกปูนกลีบลำดวนขนมหม้อแกงอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังก็หลากหลายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปส่องดูหรือว่ายังไม่ต้องเข้าไปอ่านนู่นนี่นั่นน่ะสิ่งหนึ่งที่เรารู้คือ ขนมไทยอ่ะจะไม่ใส่ไข่แต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่งเราก็ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสก็คือท้าวทองกีบม้านะคะเพราะว่า นะคะเราก็เรียนเรียนประวัติศาสตร์มาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ดูละครมาด้วยท้าวทองกีบม้าถูกไหม ก็ทำขนมแบบคนโปรตุเกสก็จะมีไข่ที่ใส่มาไม่งั้นของเราก็จะมีแป้งน้ำตาลกะทิเท่านั้นเอง ถูกป่ะมันก็เป็นส่วนผสมหลักๆอยู่แล้วเจอพอเจอไข่เข้าไปปุ๊บมันก็ออกมาเป็นสารพัดทองอะทองหยิบทองหยอดฝอยทองนู่นนี่นั่นคุณผู้ฟังเอ้ย ตอนนี้ไม่มีไข่น้ำตาลกะทิแป้งตรงไหนคือผอมก่อน <laughs> ตรงไหนคือผอมก่อนเจอไข่เข้าไปเสริมอีกเหลืองอลามโอ้ยน่ากินเข้าไปอีกไปให้สุดอะแล้วหยุดที่ โรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ทั้งหมดนะคะมันอยู่ที่ความพอดีในการกินไอ้จะไม่กินเลย ก็อึดอัดก็เครียดอีก แต่กินก็ต้องพอประมาณเพราะน้ำตาลมันจะพุ่งแต่ว่าตอนนี้เราเราเราสุขภาพกายเอาไว้ทีหลังเราสุขภาพใจก่อนเราเป็นพวกเน้นอารมณ์มาคุณผู้ฟังตอนกินฟินช่วงปัจจุบันแล้วค่อยพังในอนาคตนะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังรู้ทุกเรื่องแหละว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรควรแต่บางทีเราก็ขาดหวานไม่ได้บางทีเราก็ต้องเติมหวานให้ชีวิต เราหาเติมหวานในชีวิตให้จากคนไม่ได้เราก็หาจากขนมนั่นแหละกินพอประมาณนะคะในช่วงเย็นๆบางทีที่เราติดตามข่าวอะไรมากๆเรารู้สึกมันอื่นๆชีวิตมันแย่ๆแล้วบางทีเราก็เผลอคว้าของหวานแล้วมันรู้สึกโอ้ สดชื่นว่ะ ก็อย่าติดกับดักนี้แล้วกันไม่ได้บอกให้คุณผู้ฟังนะคะบอกตัวเองเพราะเวลากินอะไรพวกเนี้ยมันเพลินเพลินเพลินดีแท้เพลินแบบเพลินมากขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วถ้าเกิดว่ามีร้านอร่อยช่วยแนะนำด้วยนะคะถ้าใครมีเอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะอ้อมชอบชอบกินอะไรกลีบลำดวนอ้อมก็ชอบแต่ก็จะประมาณหนึ่งอ้อมชอบทองเอกอะไรแบบเนี้ย ที่คือไม่หวานเยิ้มขนาดนั้นอ่ะมีความแห้งแห้งเหนียวเหนียวนิดๆอะไรเงี้ยมีหนึบหนึบอยู่นิดหน่อยแต่ขนมครกเนี่ย ชอบมาก แต่ขอไม่ใส่ผักชีนะไอ้เขาเรียกอะไรต้นหอมคือไม่พร้อมขอกินขนมครกเฉยๆแล้วขอขอบแบบ ฝาที่มันแบบอีกนิดเดียวจะไหม้อะแต่ยังขอกรอบอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็พูดกันไปช่วงเย็นให้มันบันเทิงกับตัวเองไปถามว่ากินขนมหวานแล้วเป็นยังไงประโยชน์มันมีไหมแน่นอนละค่ะประโยชน์มันก็มีโทษมันก็พอได้อย่าให้มากเกินไปย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอาหารที่มาฝากเอาไว้นะคะเพราะว่า ไม่รู้จะฝากอะไรจะให้ฝากว่าคุณผู้ฟังระวังสุขภาพอันนั้นก็พูดอยู่แล้วแต่สุขภาพอันหนึ่งที่ต้องระวังนะคะเรื่องไข้หวัดใหญ่ที่บอกไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงว่ามันมาแล้วนะคะแล้วมันมาอยู่คุณหมอเขาย้ำล่าสุดอันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะเขาบอกมาเลเซียเองก็สั่งปิดโรงเรียนเพราะว่าประมาณเด็กประมาณ หกพัน คนติดไข้หวัดใหญ่คุณผู้ฟังดูแลตัวเองเยอะๆนะคะอันนั้นในเรื่องของสุขภาพอาหารการกินไวรัสอย่าให้มันแบบเข้ามาในร่างกายแล้วก็เจ็บป่วยแต่สิ่งที่ต้องดูแลอีกอันหนึ่งช่วงเวลาเย็นๆห้าโมงกว่าๆแบบนี้เอกสิทธิ์เหนือระดับมีบ้านหรูหลังใหญ่กับสินเชื่อ จี เอส บี Grand Home Plus จากธนาคารออมสินวงเงินกู้ตั้งแต่เจ็ดล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม เดือนแรกนะคะ ดอกเบี้ยคงที่นาน สาม ปี สนับสนุนค่าจดจำนองสูงสุด สองแสน บาท ยื่นกู้ได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม เรื่องกินขอให้ถามเรานะคะ กินไปเรื่อยๆถามเรา แต่ถ้าจะกินเอาสุขภาพไปถามคุณหมอและนักโภชนาการ และถ้าจะเอาเรื่องของการเงิน information แบบนี้กับธนาคารออมสินถามอ้อม แต่ถ้าคุณผู้ฟังจะจริงจังและ ตกลงใจและสงสัย จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ อย่าลืม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
ช่วงนี้เบลอๆต้องหันไปถามพี่อั้น อั้นพุทธทอล์กนี่พรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้วันอังคารใช่ไหมพี่อั้น คืนนี้คืนนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธพรุ่งนี้วันพุธเตือนด้วยนะคะพี่เติ้ลพี่อ้อมพี่เกลือจะมานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงห้าทุ่มกับศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามติดตามไปด้วยกันนะคะกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ